เอ็ม แต่ว่าดีมจำได้
อ่า
แน่นอนเชื่ออย่างนั้น
ต่อไปนี้เราจะทำความรู้จักกันแต่ว่าเราจะไม่แนะนำตัวแบบธรรมดาค่ะครูไทย
จริงปะ อุ้ยแล้วอย่างนี้แนะนำตัวยังไงอ่ะ
เออ ขอพี่สาธิตก่อนไหมสักคนหนึ่ง
เออจริงปะ
เอาคนไหนดี
อยากรู้อ่ะอุ้ยอยากรู้จังเลยมันแนะนำตัวยังไงไม่ธรรมดา
เออคนนี้เขาแนะนำตัวได้เก่ง
ไหนคนไหนคนไหน
คนไหนวะ
คนไหนดี
เออคนนี้ตัวตึงเลยพี่หมิวเนี่ย
จริงป่ะพี่หมิวเหรอ
เออตบมือให้พี่หมิวนะคะ
เออแต่ว่าพี่เขาตัวตึงจริงนะ เพราะว่าเรื่องอะไรมันต้องอย่างเงี้ย
ขอเพลงสาธิต ขอเพลงสาธิต
อ่ะ
ขอเพลงสาธิตสาธิตสาธิตขอเพลงสาธิตสาธิตสาธิตขอเพลงสาธิตสาธิตสาธิต เราจะแนะนำตัวแบบนี้กันทุกคนนะคะ
โอเค
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่อหมิวพี่ชื่อหมิวชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ ยกขึ้นค่ะ อ๋อ เขาอยากมาตรงกลางเธอก็ขยับมาสิ
โอเคเอาใหม่
น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ น้องชื่อหลิวชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ น้องชื่อเฟิร์นชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ้าวพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อ พี่ชื่อใหม่ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อส้มชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น้อง
ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อมารี
ก็
แป๊บนึงขยับพื้นที่ให้เขาก่อนขยับ
อ๋อ มีไอเดียด้วยเหรอ คุณมีไอเดียของเขาด้วยเหรอ พี่มารีเชิญเลยครับ
พี่ชื่อมารีชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้ใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร
ก็
น้องชื่ออะไร น้องชื่อหญิงเขาเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ ชื่อพี่หญ
พี่หิญิงนะครับ
ง น้องชื่อหญิงชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อแบบน่ารักน่ารัก
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ อะไรนะ อะไรนะ
ดังๆลูกดังๆบอกเข้าไป
ขยับมาพี่ครูไทยเขาจะเดินตามไมค์ครูไทยต้องเดินมาเออ
เอาจริงเหรอ
พี่ชื่อนาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร
เออ
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ
ลูกแพร
น้องชื่อลูกแพรชอบทำท่าอย่างนี้อย่าง
ชอบทำ ทำได้ไงลูก เอออย่างเงี้ย
อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออย่าเพิ่งขยับมาก่อน
อ๋อต้องขยับมาใช่ไหมโอเคมา
เออ
คนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแอเรียเหมือนกัน
เธอใช่เธอต้องเขาเดินตามไมค์
อ๋อเหรอ
เดินตามไมค์เขาฝึกซ้อมมาอย่างนี้
เดี๋ยวนะขอทดสอบได้ไหม
เออ
ก็เขาบอกให้เดินตามไป
เอาที่เราซ้อมมาไงน้อง
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ตบมุกหน้างานไม่ได้หรอ
โอเค
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออิงฟ้าชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
การ์ตูนน้องชื่อ น้องชื่อ
น้องชื่อการ์ตูนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริง ทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
โอเค พี่ชื่อปูเป้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร
อ๋อ
น้องชื่ออะไร อุ้ยทำไมเขาสวยจังเลย
น้องชื่อ
น้องชื่ออินนา
ชอบทำท่า
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ชอบทำท่าอย่างนี้
อย่างนี้ป่ะ
ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อดารินชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจะทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง
น้องชื่อ ชอบทำท่า เออ อ่ะ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ เขาเดินตามไม้แล้วรุ่นพี่อ่ะ
พี่ชื่อแตงโม
ชื่อแตงโมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออเบาๆน่ารัก
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจะทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
บูมบีม
น้องชื่อบูมบีม น้องชื่อโอ้นึกว่าบูมบีม น้องชื่อบูมบีมชอบทำท่า
น้องชื่อบูมบีม อ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจะทำท่าอย่างนี้ ครูไทยทำได้หรือเปล่า ครูไทยทำได้หรือเปล่า
อะไรนะ
ทำได้หรือเปล่าท่า
ทำได้ดิ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อน้ำฝนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อของขวัญชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะพี่ชื่ออะไร
ชอบทำท่า
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
ชื่อติว
อะไร
ปาติว
ป้าเตี้ยว
โอ้ยเขาเปลี่ยนปากเป็นป้าติ้วของที่นี่เหรอ โอเค
พี่ชื่อป้าติ้วชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจัดทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
เป็นผู้ชายคนเดียวต้องยืนออกมาท่ามกลางวงแล้วแหละ
เด็กชาย ค่ะ
น้องชื่อ
แป๊บนึงน้องชื่ออะไรคะ
อุ๊ย อุ๊ยทำไมต้องใกล้กันขนาดนี้
อะไร
เออน้องชื่ออะไรครับโอ๊ยขอโทษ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 ไมค์มันหนักไปหน่อย
น้องชื่อเจมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
อ๋อ
ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
เออเป็นไงตามไหน
พี่ชื่อเบนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะ น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่อ
น้องชื่ออ๋องชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
ป๊อปปี้
เออเห็นไหมล่ะเขาซ้อมมา
ป๊อปปี้โอเค แห่อะไรกัน อะไรนะ
เขากรีดให้ฉัน
อ๋อ
เขากรีดให้ฉัน
โอเคโอเค พี่ชื่อป๊อป
ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อ
เออ เขาเป็นคนมารยาทดี
โอเครู้แล้วเธอนั่งค่ะ รอเล่นรอเล่น
เดี๋ยวถ้าเกิดท่าเขาไม่ลำมาเลยเหรอ
พี่ชื่อป๊อปปี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ้าวทำแล้วสบายใจจริงอ้าวทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง
ป๊อปปี้ ท่าทางการคำพูดเขาไม่ขึ้นเลย
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
ยีน
พี่ชื่อยีนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริง ทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง น้องชื่ออะไร
อะไรนะน้องชื่อ
ไหนลองดึงมาสิ
ปอน
น้องชื่อปังปอนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ ไหนลองดึงมาดึงมา พี่ชื่อมินตาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ตา อ่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจังทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องน้อย
โอ้ชื่อแบบนกน้อย
เรามาจากดึงมา
มาจากไหนนะนกน้อย
เรามาจากองค์ปู่พญานาค
เฮ้ย
เราเป็นลูกหลานของพญานาค
อันนี้เดี๋ยวนะสาวกเป็นอาจารย์น้องไนท์ปะเนี่ย
อย่าแพ้เขานะ
ทำไมเดี๋ยวรุ่นพี่คนไหนทำผมให้เนี่ย
ไหนคะทำผมให้คนไหนชี้สิ
ชี้
ชี้หน่อย
คนไหน จำหน้าไม่ได้
จำได้ไหมคนไหนทำให้ น้องน้อยจำทรงนี้ไว้นะเอาไว้แก้แค้นในรุ่นหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ทรงนี้กลับถึงบ้านนะคะถึงบ้านต้องถ่ายรูปมาส่งด้วย
หนูอย่าแกะนะลูก
น้องชื่อนกน้อยชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจ
เดี๋ยว
ทำท่าอย่างนี้สบายใจน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อนกน้อยชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจทำแล้วสบายใจทำท่าอย่างนี้สบายใจ
นกน้อยไม่ต้องไปไหนแล้วยืนเต้นตรงนี้แหละลูก ไม่ต้องไปเอา
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
พี่แกนเหรอ
พี่แกน
เดี๋ยวนะ มันกรีดเหมือนมันโหไล่อ่ะ
เดี๋ยวแต่ถ้าเพื่อนเต้นเบานี้เสียนะ
เอา
หัวหน้า
แกน เพื่อนชมมาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดแกเต้นเบานี่เรียบร้อยเลย
พอดีรุ่นน้องเขาทำไว้เมื่อกี้
รุ่นน้องเขาทำไว้เยอะนะ
แกเห็นนกน้อยไหมเมื่อกี้ เออ ไม่ได้นะ
แนะนำตัวขอตัวช่วยไม่ได้
แล้วน้องจัดเต็มซะด้วย
ให้น้องน้อยโชว์อีกสักรอบไหมอ่ะ น้องน้อยโชว์ให้พี่เขาดูอีกสักรอบไหมอ่ะ
เอา
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อ พี่ชื่อแกงชอบทำท่าอย่างนี้
ชอบทำท่า เบาอ่ะ น้องน้อยมานี่ก่อนน้องน้อยลูก ออกมาให้พี่เขาดูก่อน
โชว์เขาสิลูกลุกขึ้นลุกขึ้น คุณสวัสดิ์ร้องเพลงให้คุณสวัสดิ์
ไม่ต้องดูว่าเมื่อกี้มันไปกี่เดซิ
มา ทำให้พี่เขาดู เจ้าน้องน้อยคอยดินตุยหา เจ้าน้องน้อยเล่นลมตุยดี บินบินทลาทลาลมบินลองบินลอยบินทลาทลาลมบินลองบินลอย
ไป
อากาโลเลลาอากาโล อากาโลเลไลกาลิสุ สุกาลิกาลิสุกาลิกาลิสุกาลิกาลิกาลิสุกาลิกาลิสุ เจ้าดงน้อยคอยบินสุยหา ทาลาลาลมสุเด บินบินทลาทลาลมบินลองบินลอยทาลาลมบินลอย อากาโลเล โอเคขอบคุณน้องมากค่ะ เหมียวจะมาช่วยพี่แกน
เฮ้ยจริงเหรอ
ตบมือให้น้องหมิวพี่เหมียวเลยค่ะ
เดี๋ยวนะพี่หมิว เห็นน้องเต้นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
มันแพ้ไม่ได้ไงเรื่องมันไม่แพ้อยู่แล้ว
จริงเปล่า
พี่หมิวจ๋า สู้ไหมคะ เราจะแพ้เขาไหมคะ สู้สู้ซาซามาลาซามาลาเกลสู้สู้เซเซมาลาเกมาลาเกลพี่หมิวสู้ซากีฬาเซเซความเพียรเอเอ สู้สู้ซาซามาลาซามาลาเกลสู้สู้เซเซมาลาเกมาลาเกลพี่หมิวสู้ซากีฬาเซเซความเพียรเอเอ เห็นหรือยังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบ
เดี๋ยว จบงานเนี่ยพามันไปเช็คเอวด้วยนะเอวน่าจะเคล็ด
มาพี่เหมียวลงได้เหรอพี่แกน
อ๋อ
หัวหน้า
<laughs>
ไม่เป็นไร ambulance เรา standby เราเรียบร้อย
แล้วแกนบอกว่าโอ้โหแล้วรุ่นน้องกับเพื่อนทำไว้ดีด้วย
เรา standby ambulance ไว้เรียบร้อย โอเคพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อแกชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำท่าอย่างนี้ ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร โอ้ย
น้อง
น้องชื่อปูเป้
ปูเป้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจ อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อแพลวชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง
เจอแฟน มันเหมือนฟุตบอล
น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้อง
น้องชื่อโอปอ
ชื่อโอปอ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้เหรอลูก
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร อะไรนะอะไรนะ
พี่ชื่อพี่แคปซูลค่ะ
พี่ชื่อแคปซูล อย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะทำแล้วสบายใจจริง ใจจะทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง
เดี๋ยวแคปซูลเต้นอย่างเดียวหน้าไม่ต้อง หน้ามันมองกันไม่
แคปซูลเขาเป็นตัวตึงของอีสวิวนะ
จริงเหรอ
ใช่เขาถือคติที่ว่าจำได้ทุกอย่างยกเว้นหัตถการที่เรียน
เฮ้ย เออ
โอเคค่ะตบมือให้พี่แคปซูลเลยค่ะ
โอ้ยตัวตึงเลยตัวตึงเลย
ใช่เขาจำได้ทุกอย่างยกเว้นหัตถการที่เรียน
นี่เลยคนนี้อยากให้นำเสนอมาก
อ่ะดึงมาน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออิมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออิมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องไม่อยากลงอ่ะ
เขาไม่อยากลงเหรออิม ไม่อยากลงใช่ไหม พอแล้ว
พอแล้วเหรอ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อเหมยลี่ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่า อ๋อน่ารักเบา
ทำแล้วสบายใจจริง ทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริง
ๆเฮ้ย
นายดูมามีน้องชื่ออะไร
บอกเลย
น้องชื่ออะไร
ตึงกว่า
น้องชื่ออะไร
มาร้องเองเลยมาร้องเองเลย
ชอบทำท่าอย่างนี้
เป็นไงมาร้องเองเลยเป็นไงล่ะ
ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำท่าอย่างนี้สบายใจจริงอ่ะน้องชื่อเก่ง น้องชื่อเก่ง น้องชื่อเก่งชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำ
เป็นไงล่ะ
ทำแล้วสบายใจจริงอ่ะทำแล้วสบายใจจริงทำแล้วสบายใจจริงอ่ะบาดเดียวก็พออะไรให้เกิด บาดเดียวก็พอเดี๋ยวมาดู ลุกได้ทำได้ ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูกอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้อ่ะบาดเดียวก็พออะไรให้เกิด บาดเดียวก็พออะไรให้เกิด ลุกได้ทำได้ ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูกอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้ ฮิป ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่กระโดดลุยอายกระโดดลุยอายกระ ตาลาลาตาลาลาอ้าวฮิปฮิป ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่กระโดดลุยอายกระโดดลุยอาย ตาลาลาตาลาลาสู้สู้ซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้สู้สู้จี้จี้มาทางกี้มาทางก้าน้องเก๋สู้ซ่าน้องกีฬาเก่งเก่งน้องเชียร์ดีดี
ไม่ไหว
เอาเหรอ